เจาะลึกเบื้องหลังการตัดสินใจเลือกเอริค เทน ฮากอยู่ต่อ และการพูดคุยกับผู้จัดการทีมคนอื่นๆ อย่างโทมัส ทูเคิลและโรเบโต เดแซบี
มุมแฟนแมนยูช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆ ของแมนยูกัน วันนี้ครับเราจะมานำเสนอบทความจากรอรี่ วิทเวล นักข่าว tier 1และอดัม คาฟตันจาก The Athletic เกี่ยวกับการตัดสินใจในเรื่องผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่บทสรุปออกมาว่าเอริค เทน ฮากได้อยู่กับทีมต่อไป และมีแนวโน้มที่จะขยายสัญญาเพิ่มเติมอีกด้วย คลิปนี้อาจจะค่อนข้างยาวนะครับ ผมพยายามแปลและสรุปมาให้เข้าใจได้ง่ายที่สุด ก่อนไปฟังเนี่ยรบกวนขอคนละ1ไลค์และกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ นับเป็นเวลา 16 วันนะครับ จากที่เหล่าผู้บริหารของแมนยูเนี่ยแสดงความยินดีกับเอริค เทน ฮากที่สนามเวมบลีย์ในนัดชิง FA ครับ สุดท้ายครับพวกเขาก็ตัดสินใจให้เทนฮากอยู่กับทีมต่อไป 1 วันหลังตัดสินใจเรียบร้อยเนี่ยเซอร์เดฟ เบลฟอร์ดและทีมบินไปพบกับเอริค เทน ฮากในอีบิซาเพื่อพูดคุยเรื่องต่างๆอย่างเหมาะสม และพยายามสร้างความเคารพซึ่งกันและกัน เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ย ineos เนี่ยมีความคิดจริงจังเลยนะที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆครับ มีความเสียใจครับที่ตำแหน่งเอริค เทน ฮากดูไม่มั่นคง และที่สำคัญคือการอภิปรายเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ เพื่อยืนยันสถานะของเขาในสายตาผู้เล่นและสาธารณชน แม้ว่ารายละเอียดบางอย่างจะต้องถูกแก้ไขก็ตาม การสนทนาทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความตรงไปตรงมา มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ทำให้เกิดปณิธานอย่างแท้จริง และมีพลังงานขึ้นมาใหม่ เพื่อสนับสนุนเทนฮากด้วยสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ความชัดเจนในตำแหน่งผู้จัดการทีมเนี่ยมันก็ส่งผลดีกับทีมต่อไป เพื่อที่จะได้เริ่มดำเนินการในตลาดซื้อขายได้สักที ลำดับความสำคัญของแมนยูครับก็คือเซนเตอร์แบ็กมิดฟิลด์ตัวรับ และกองหน้าตัวเป้า ถึงแม้สถานะทางการเงินเนี่ยจะยังไม่ค่อยดีก็ตาม และพรีซีซั่นของแมนยูมีกำหนดการจะเริ่มในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้แล้วครับ การตัดสินใจนี้จะถูกพิสูจน์ในการดำเนินงานในซัมเมอร์นี้ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเริ่มต้นฤดูกาล เทนฮากต้องหวังนะครับที่จะเป็นแบบเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่จะถูกปลดแต่ไม่โดนปลดหลังคว้าแชมป์ FA คัพในปี 1990 ก่อนจะพาทีมประสบความสำเร็จ จากมุมมองของ ineos เนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อมีการบริหารจัดการที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานจะไม่ค่อยดี และฟอร์มของทีมค่อนข้างย่ำแย่ แต่การประเมินผลหลังจบฤดูกาลเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่ ineos ทำอยู่เสมอ แล้วเทนฮากก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่ทนต่อการตรวจสอบนี้ได้ และมีความมุ่งมั่นไปในแบบเดียวกันครับ เบื้องต้นนี้ครับคือบทสรุปที่เกิดขึ้นกระบวนการต่างๆที่ ineos จัดการในปัจจุบันและชัดเจนครับว่าเทนฮากได้อยู่กับทีมต่อไป แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเรามาลง detail กันต่อครับ ย้อนกลับไปครับวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมากระบวนการประเมินถูกเริ่มต้นขึ้นและมีความเห็นว่าจะปลดเอริก เทนฮากออกตั้งแต่วันนั้น มันไม่ใช่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายแต่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้มีอำนาจในแมนยู ก่อนหน้านี้ครับเขาก็วางแผนที่จะเก็บเอริก เทนฮากไว้ในฤดูกาลหน้าเพื่อดูว่าเทนฮากจะสามารถปรับปรุงผลงานด้วยโครงสร้างที่แตกต่างรอบตัวเขาได้หรือไม่แต่ความพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซ 4-0 ในวันที่ 6 พฤษภาคมตามมาด้วยต้องมาหืดจับเอาชนะโคเวนที่ในการดวลจุดโทษรอบรองชนะเลิศ FA คัพเนี่ยจึงเป็นเหตุการณ์ครับที่ทำลายแผนเก็บเทนฮากนั้นลงไป ความคาดหวังในตัวเขาก็เริ่มลดลงไปด้วยมีความกังวลมากขึ้นในระดับชั้นผู้บริหารเกี่ยวกับการฝึกสอนและแท็กติกต่างๆรวมไปถึงเห็นความแตกแยกครับระหว่างผู้เล่นบางคนกับเอริก เทนฮากที่ไม่สามารถแก้ไขได้อีกด้วย นอกจากนี้ครับยังมีความตึงเครียดระหว่างเทนฮากกับผู้มีอำนาจการตัดสินใจเกี่ยวกับวิธีการทำงานและวิสัยทัศน์ต่างๆมีการเขียนในสัญญาของเทนฮากว่าเขาต้องมีส่วนในตลาดซื้อขายซึ่งนั่นดูขัดแย้งกับโครงสร้างที่ ineos มุ่งหวังและจะนำไปใช้และเทนฮากเนี่ยก็ต้องการมีส่วนร่วมมากขึ้นในแผนกแพทย์หลังจากมีอาการบาดเจ็บมากขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้ครับ ineos เนี่ยต้องการให้พลังงานและทัศนคติเชิงบวกที่แคริงตันดีขึ้นจึงเชื่อนะครับว่าผู้จัดการระดับสูงควรสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นและปลูกฝังระเบียบวินัยได้การเปลี่ยนแปลงต่างๆเริ่มต้นขึ้นและไม่แปลกใจครับที่ ineos เนี่ยต้องการแทนที่ด้วยคนของตัวเองนั่นเอง ยังมีการเปิดเผยด้วยนะครับว่าผู้บริหารถึงกับพิจารณาไล่เอริก เทนฮากก่อนเกมพบอาร์เซนอลในวันที่ 12 พฤษภาคม พวกเขาถกเถียงครับว่าจะใช้โค้ชชั่วคราวซึ่งอาจจะส่งผลดีต่อพวกเขาและอาจจะพาทีมไปเล่นในฟุตบอลยุโรปได้แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเทนฮากก็ยังคงอยู่และผลลัพธ์กับเกมอาร์เซนอลก็แพ้ไป 1-0 จากนั้นจึงมีการประชุม follow up กันอีกครั้งและมองหาทางเลือกอื่นๆนอกเหนือจากเทนฮากแบบจริงจัง สุดท้ายครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในช่วงท้ายฤดูกาลและเทนฮากก็สามารถเอาชนะทั้งนิวคาสเซิลและไบรตันได้ จึงเกิดคำถามในเหล่าผู้มีอำนาจการตัดสินใจเนี่ยว่ายังมีโอกาสไหมครับที่แมนยูจะชนะแมนซิตี้ได้ในรอบชิง FA ครับ เพราะการได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปครับก็จะส่งผลต่อค่าใช้จ่ายในช่วงซัมเมอร์ถึงแม้ว่าแมนยูเนี่ยจะได้เข้าไปเล่นแค่ในยูโรปาลีกก็ตามนะครับ ซึ่งยังมีเหตุการณ์อื่นๆนะที่ส่งสัญญาณความไม่แน่นอนในเรื่องผู้จัดการทีมอีกด้วยนะ เพราะเทนฮากเนี่ยพบว่าตัวเองหลุดจากการประชุมบางเรื่องหลังพ่ายแพ้เชลซี 4-3 การหารือเกี่ยวกับการสรรหาบุคลากรผู้เล่นใหม่เกิดขึ้นโดยไม่มีเขา เช่นเดียวกับการตัดสินใจว่าจะเก็บหรือปล่อยลาเฟล วารันออกไปด้วย การที่จอห์นเมอร์เทอร์ออกจากบทบาทในฐานะผู้อำนวยการฟุตบอลในวันที่ 9 เมษายนเนี่ยก็ได้ลบการเชื่อมโยงการสื่อสารที่สำคัญกับเทนฮากกับผู้บริหารใหม่ไปด้วยนั่นเอง ผู้คนสัมผัสได้นะครับว่า ineos เนี่ยกำลังพิจารณาที่จะเสนอการปรับโฉมทีมฝึกสอนของเอริก เทนฮากโดยให้ความสำคัญกับมิเชล ฟันเดอร์กากโดยสรุปว่าบรรยากาศที่คาริงตันจะต้องถูกยกระดับขึ้น อย่างไรก็ตามครับฟันเดอร์กากมีความชัดเจนในวิธีการของเขา ในขณะที่เทนฮากก็ภักดีกับตัวฟันเดอร์กากเช่นกัน รวมไปถึงชื่นชมผลงานของเขาอย่างมาก ผู้สังเกตการบางคนครับมองว่านี่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเทนฮากจะไม่ยอมรับตามความปรารถนาของ ineos แต่ด้วยวิธีอื่นๆครับเขาได้ปรับตัวให้อบอุ่นกับผู้เล่นมากขึ้น และเปลี่ยนแปลงแท็กติกในสัปดาห์สุดท้ายนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้เทนฮากเนี่ยจะรู้สึกนะว่าอนาคตของเขาจะถูกคุกคาม แต่เขาก็ไม่ได้แสวงหาโอกาสอื่น มีความสนใจจากอาแจกและบาเยิร์นมิวนิกแต่ตัวเขามุ่งเน้นไปที่การอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดต่อไป เขาต้องการประสบความสำเร็จที่นี่ ส่วนกระบวนการจัดหาโค้ชคนใหม่นั้น ineos เริ่มต้นด้วยการกำหนดเป้าหมายครับ นั่นคือหัวหน้าโค้ชรุ่นเยาว์ที่เล่นฟุตบอลได้แบบน่าดึงดูด ซึ่งจะทำงานในโครงสร้างของ ineos ได้ ซึ่งนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมแกเรต เซาเกตจึงได้รับการสนับสนุนจากบางคนใน ineos จากผลงานของเขากับทีมชาติอังกฤษนั่นเอง นอกจากนี้ครับ พวกเขาได้ติดต่อกับตัวแทนของคีแลนแมคเคนนาก่อนเกม FA ครับรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยพาทีมอิปสวิชทาวน์ครับเลื่อนชั้นขึ้นมาได้ แต่ท้ายที่สุดแมคเคนนาก็เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับอิปสวิชนะครับ จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ครับที่ติดต่อแมคเคนนาเนี่ยเกิดจากแรงกระตุ้นของฝั่งเชลซีนี่แหละ ที่ได้ตัดสินใจแยกทางกับปอเชติโนและก็สนใจครับที่จะดึงแมคเคนนาไปเช่นกัน และในเวลาเดียวกันเองเนี่ยพวกเขาก็ส่งตัวแทนออกไปคุยกับเดแซบี้ด้วย เพราะพวกเขารู้สึกว่าอาจจะพลาดคนใดคนหนึ่ง หากรอจนกระทั่งจบเกม FA ครับลงไปก่อนนั่นเอง สัปดาห์ก่อนเกม FA ครับจึงเป็นสัปดาห์ที่ผู้บริหารสโมสรออกไปสัมภาษณ์หลายครั้ง เพื่อประเมินข้อมูลประจำตัวของผู้ที่จะเข้ามาแทนที่ของเอริก เทนฮากที่กำลังเตรียมตัวก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศ ไม่ใช่แค่แมคเคนนาและเดซาบี้ครับ แต่ยังมีมาโกซินวาครับปอเชติโนแล้วก็ทูเคิลอีกด้วย ineos เนี่ยให้น้ำหนักกับความคิด 2 ประการนะ 1 คือมองหาโค้ชที่มีความก้าวหน้า ซึ่งทำผลงานได้ดีกว่าความคาดหวังในสโมสรขนาดเล็ก 2 คือมองหาโค้ชความสามารถระดับสูงที่จะดึงความเป็นระดับโลกเข้ามา และช่วยดึงดูดในการเซ็นสัญญากับผู้เล่น แต่มันก็จะส่งผลนะครับต่อค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น ก็จากเหตุการณ์เหล่านี้ก่อนเกม FA Cup ครับจึงมีการรายงานข่าวมากมายนะเกี่ยวกับอนาคตของเอริก เทน ฮากว่าจะถูกปลด ไม่ว่าผลในนัดชิงจะเป็นอย่างไรก็ตาม เพราะฤดูกาลของแมนยูเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่มากครับ ตกรอบยูฟ่าด้วยอันดับ 4 แพ้ถึง 14 เกมในพรีเมียร์ลีกและผลต่างประตูก็ติดลบอีก แต่รูปแบบการเล่นของแมนยูที่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้เนี่ยได้เปลี่ยนความรู้สึกของแฟนๆที่มีต่อเอริก เทน ฮากส่งผลให้คะแนนความนิยมของเขาพุ่งสูงขึ้น ส่วนหนึ่งของชัยชนะครับคือการปรับแผนวิธีการเล่นและเสริมสร้างความเชื่อแรงจูงใจจากวิดีโอของเขาที่เปิดก่อนนัดชิง ที่ทำให้ผู้เล่นมีความมุ่งมั่นและอยากจะเอาชนะมากขึ้น หลังจากจบเกมเนี่ยเทนฮากก็ไปพักผ่อน แล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารจากผู้มีอำนาจใดๆทั้งสิ้น ผลลัพธ์นัดชิงครับพร้อมกระแสจากแฟนบอลเนี่ยทำให้เกิดข้อสงสัยนะว่า ineos เนี่ยจะตัดสินใจไปในทิศทางใด แรดคลิฟและเบลฟอร์ดครับได้พิจารณาทางเลือกต่างๆ และสัมภาษณ์ผู้สมัครหลายคน ปอเชติโน่เนี่ยหลุดจากตัวเลือกในต้นเดือนนี้เลย แต่ทูเคิลครับสามารถสร้างความประทับใจได้อย่างแท้จริง แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ และทูเคิลก็ออกจากกระบวนการนี้ เดซบี้ครับก็อยู่ในตัวเลือก แต่พอดูความเหมาะสมของเงินเดือน อาจจะยังไม่เหมาะสมมากนัก ineos จึงชั่งใจครับว่าพวกเขาเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงทีมได้จริงหรือไม่ ก่อนที่พวกเขาก็ตัดสินใจเพื่อประชุมสรุปทางเลือกอีกครั้งที่โมนาโก และลงเอยที่เทนฮากได้อยู่กับทีมต่อไปครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาครับทั้งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกทำได้ต่ำกว่าความคาดหมายมากๆแหละ แต่ในสายตาของหลายๆคนในสโมสรครับก็เข้าใจนะว่ามันก็มีผลกระทบมาจากปัญหาอาการบาดเจ็บ แล้วก็ ineos ครับก็ยังเคารพความยืดหยุ่นของเอริก เทนฮาก แล้วก็การทำงานเพื่อดึงศักยภาพของดาวรุ่งอย่างอเลฮันโด กานาโชและคอปปี้ไมนูขึ้นมาได้ครับ การคว้าแชมป์คาราบาวคัพและ FA คัพใน 2 ฤดูกาลเนี่ยหลังจากที่แมนยูไร้แชมป์ถึง 6 ปี ก็ถือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นกัน ตอนนี้เทนฮากมีโอกาสที่จะทำผลงานและคว้ารางวัลเพิ่มเติมอีกได้ อยู่ที่ตัวเขาเนี่ยแหละครับ สุดท้ายจะรังสรรค์มันขึ้นมาได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง และนี่ก็คือบทสรุปเรื่องราวของผู้จัดการทีมครับจาก The Athletic สื่อข่าวระดับต้นๆ นั่นเองครับ ก่อนจบคลิป ขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆ ในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ